เดี๋ยวไม่ใช่อ่ะลองให้กล้องส่องดู มีอยู่เยอะแต่ตอนนี้ยังไม่มีรถมาเป็นธรรมดาครับ
คุณมีคาร์บอมครับคุณมีคาร์บอม
ยอด
ครับ นับ5 4 3 2
ครับแพนด้าตัวนี้มีความพิเศษด้วยข้างหลังมันเป็นบันไดตัวมันดีไซน์มาให้เป็นบันไดวนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันดีกว่าข้างบนผ่านใช้บันไดแพนด้ากันไป นี่มันขึ้นไปตอนไหนวะ เป็นไงครับบันไดแพนด้านี่ขึ้นมาดูชั้น2กัน เอาว่าไปเห็นก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยพูดไม่อยากจะพูดก่อน ว่ามันมีอะไรบ้าง ห้องแรกหวานของไตหวาน เดินมาก กิ๊บเก๋ยูเลกา ก็จะเป็นห้องแบบว่า คาราโอเกะนะ เข้ามาดูกันเข้ามาดูกัน โล่งๆสบายเย็นมากห้องนี้ ยอด ไปเราไปดูอีกห้องดีกว่า เก็บโต๊ะนุกด้วยเดี๋ยวไปดูกัน ห้องนี้มีทุกอย่างจริง บ้าไปแล้วแทงยังไงอะ5 หลุม มีอะไรด้วยไม่รู้แล้วต้นนู้นทำไมยาวอย่างนี้ทำไมรู้ ฝาผนังตาลูกดอกได้แต่ไม่รู้ว่าอาจารย์เพชรเขาจะด่าหรือเปล่า นะ ไปดูกัน มีแท่งอะไรไม่รู้แต่เห็นเพื่อนเขาส่องกันอยู่เมื่อกี้ ไปดูกันมันคืออะไร อ๋อ มันเป็นกระจกมองเห็นข้างล่างส่องคนข้างล่างได้ ไปไหนต่อดี มุมนี้ไม่ธรรมดา เห็นนอนเล่นกันแล้วสงสัยจะต้องสบายมีชิงช้าให้นั่ง นี่อะไรอ่ะท่อมาริโออ่ะ มีกระสอบทรายด้วยนะทำเป็นเล่นไป ได้อยู่ได้อยู่โต๊ะก็ ไม่รู้ว่าจะรับน้ำหนักได้สักเท่าไหร่นะถ้าคนอ้วนนี้ก็ไม่รับประกันเหมือนกัน อ่ะเรามีอะไรอีกอ่ะ นี่ ตรงนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะมีใครทำหรือเปล่าเด็กมหาลัยไม่รู้จะมีใครใช้หรือเปล่านะแต่เขาปิดไม่ให้ใช้ เอาไว้รูดแล้วมั้ง เดี๋ยวจะมีอ่ะทีมงานของเราถอดเท้าแล้วใส่เลย สุดก้อย ไปแล้วนี่แหละเดซี่เหลืออีกหนึ่งห้อง ห้องสุดท้ายแล้ว นะ แต่เห็นว่า ไม่อยากจะพูดเปิดเลย หนักมาก หนักจริง ทีมงานไปไหนหมด ทิ้งกูคนเดียว โอเค ไป โอ้ มา ดูกันเต็มๆ ก็ ห้องนี้ ก็เห็นว่าจะมีพวก มิกเซอร์พวกลำโพง มีไมค์มีอะไรอาจจะใช้ร้องเพลงอัดถ่ายอะไรได้แบบเงียบๆห้องนี้จะมี เป็นห้องเก็บเสียงอะเหมือนห้องเก็บเสียงแค่ประตูก็หนักมากเลยนะครับ อันว่าเดี๋ยวเราจบเบรกนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วครับเดี๋ยวไปเจอกันต่อในช่วงหน้าครับขอบคุณครับ